สวัสดีกันด้วยนะครับผมผมครับ King Master เอ้ย King Cash Gamer เอ็น ที นะครับวันนี้ผมจะมาสอนเปลี่ยนไอ้พวกที่แบบ กดแล้วเป็นสีเขียวอะไรพวกเนี้ยแบบเป็นมิ้นท์อะไรพวกเนี้ยอย่างเช่นผมเข้าเพลงใช่ไหม นะพวกนะมันตรงนี้มันจะเป็นสีเขียวเห็นไหม นะแล้วก็มันจะเวลาเรากดค้างที่ไหนมันก็จะเป็นสีเขียวใช่ไหมครับเดี๋ยวผมจะมาสอนครับ ถ้าเราที่เข้าที่ตั้งค่าเราต้องมีตั้งค่าอยู่แล้วนะครับใครไม่มีไปตายเถอะไป งั้นต้องมีตั้งค่าก่อนนะครับ เข้าตั้งค่าครับ เข้าการแสดงผลครับ เข้าทีมครับ ค่าเริ่มต้นนี่มันจะเป็นสีฟ้านะครับดูครับค่าเริ่มต้นเดี๋ยวผมเอาค่าเริ่มต้นดูครับสีฟ้านะครับ ค่าเริ่มต้นอ่ะมันจะเป็นสีปนหมดเลยนะครับค่าเริ่มต้นอ่ะ ดูครับเดี๋ยวผมจะกดค้างนี่มันก็จะเป็นสีขาวใช่ไหมล่ะ ถ้าเราเป็นสีเขียวมิ้นเนี่ยอ่ะอย่างเงี้ยอ่ะมิ้นมิ้นมิ้นโอเคมิ้นดูมันจะเป็นสีเขียวใช่ไหมครับติ๊กถูกมันจะเป็นสีเขียวแล้วเวลาเราเลื่อนมันจะเป็นสีเขียวเหมือนกันครับ ความสว่างนี่ก็เป็นสีส้มนะครับ speed ครับ speed สิบสามสามสิบนาทีมั้ง speed นี่มันเร็วรวดเร็วจังเลยอะ เอา หนึ่งนาทีครับหนึ่งนาที สีเหรอสีทำยังไงวะมิ้นเป็นสีสีสี ขนาดที่ชาร์จเหรอโอเคเริ่มเลย แนบดูขนาดที่ชาร์จของเรานะครับ เวลาเราชาร์จนะครับ นะเวลาเราชาร์จนะมันจะเป็นแบบนี้นะครับขึ้นให้เรา โอเคใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด